ขณะนั้นสาตาคิระยักษ์ และเหมวัตยักษ์ เสนาบดีมีวิมานอยู่บนยอดเขา อันนี้เป็นชนชั้นกลางของยักษ์ นะจ๊ะ ก็มีความคิดว่า เออเราจะไปเข้าเฝ้าถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่วัดพระเชตวันก่อน แล้วค่อย ไปประชุมที่สมาคมยักษ์ คิดดังนั้นแล้วก็เลยนั่งยานทิพย์มาเลยเนี่ยอือหือ แล่นไปทางอากาศพร้อมด้วยบริวาร ดีนะเทวรถนี่ มันดีตรงนี้นะ ขี่มาเลยเนี่ย ไม่มียี่ห้อแต่ว่ามีขนาดนะจ๊ะ หลากหลายทีเดียว ถนนทุกสายในอากาศขณะนั้นเต็มไปด้วยยานทิพย์ ที่มุ่งตรงไปสู่สมาคมยักษ์ณป่าหิมพานต์ อือหือ แน่นทีเดียวแหละ แต่ไม่ต้องห่วงไม่มีการชนกันหรอก ก็หลบหลีกกันไปตามกำลังบุญ ใครมีกำลังบุญมากก็จะมี เทวรถใหญ่มีบริวารเยอะ ก็จะอยู่ข้างหน้ากันไป ไอ้ที่มีบุญน้อยก็จะลดหลั่นกันลงมากันไปตามลำดับกันไปอย่างนั้นเนี่ย เส้นทางที่จะไปสู่ป่าหิมพานต์นั้นจะต้องผ่านวิมานของอาฬวกะยักษ์ด้วย อ่า ซึ่งเป็นวิมานของภุมมเทวาสายยักษ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นดิน จะต้องผ่านวิมานไอ้ตรงนี้เนี่ย ก็ไม่มีปัญหาเพราะเรานั่นมัน ประเภทโลโซ เพราะฉะนั้นเราชั้นมีเดียมเราผ่านได้ ผ่านวิมานอะไรต่างนี้ครับชู่ไปเลย ที่เรามามองดูวิมาน ของอาฬวกะยักษ์ดูสิว่าตอนเป็นภูมิเทวาวิมานขนาดไหน โอ้ลักษณะคล้ายๆกล่องดิน สวยมากทีเดียว คือสวยแบบภูมิเทวา ซึ่งคาดด้วยเข็มขัดตาข่ายโลหะ อือหือ พิลึกทีเดียว ยักษ์ทั้งสองและบริวารพอมาถึงวิมานของอาฬวกะยักษ์ปรากฏว่า ยานทิพย์หยุดชะงัก ไม่อาจจะแล่นผ่านวิมานนั้นไปได้ ก็เอ๊ะ จะว่ารถเสียก็ไม่เชิง มันไม่ใช่เนี่ย อ่าไม่ใช่มีอะไรล่ะไฟแดงก็ไม่ใช่ หรือจะมาใครมาห้ามอะไรต่างมันก็ไม่มีแต่ทำไม เอ๊ะ ญาณทิพย์ของเราหยุดชะงักหมดอารมณ์ที่จะข้ามผ่านวิมานของอาฬวกยักษ์ไป ก็มองด้วยทิพเนตรตรวจตาด้วยทิพจักขุ ก็อ๋อ นึกว่าอะไรเห็นแล้วทราบเรื่องราวแล้ว คือปกติธรรมดาเนี่ย อ่า ถ้าหากว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับตรงไหนแล้วก็ จากพื้นดินจรดพรหมโลกเนี่ยใครผ่านไม่ได้ จะมีฤทธิ์มีเดชแค่ไหนเนี่ย กึกเหมือนชนกำแพงเลย รถหยุดเหมือน ยานทิพย์เทวรถเสียเงินเลย หยุดกึก ไปไม่ได้ด้วยพุทธานุภาพอันไม่มีประมาณ ที่เราสวดสรรเสริญทุกๆวันนั่นแหละ ยักษ์เหล่านั้นก็เกิดความสงสัยก็ตรวจมองดูก็เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งอยู่ในวิมานของอาฬวกะยักษ์ ตามตาโตแบบยักษ์โตหนักเข้าไปอีก นี่เราตั้งใจจะไปเข้าเฝ้าพระองค์จริงๆนี่พระองค์มาให้เฝ้าใกล้ๆขนาดนี้โอ้บุญอะไรของเราจะขนาดนั้น แต่ก็สงสัยทำไมพระองค์ท่านจึงมาประทับที่ วิมานของอาฬวกะยักษ์เดี๋ยวเราเหาะไปถามท่านไปกราบทูลถามท่านดีกว่า แล้วก็เลยลองเหาะไปนี่ ไปเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า พอกราบเสร็จทำประทักษิณนะ กราบเสร็จแล้วก็เดินเวียนขวา พนมมือ อย่างนี้ เวียนนะกราบเสร็จลุกขึ้นเวียน แล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์เนี่ยจะไปยังสมาคมยักษ์ ผ่านมาทางนี้ ได้ เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ วิมานของอาฬวกยักษ์ จึงถือโอกาสมากราบทูล มาถวายบังคมนั่น เดี๋ยวเราดูซิว่า ทั้งสองยักษ์สาตาคีรยักษ์กับเหมเหมวัตตยักษ์ เมื่อทำพระทักษิณแล้ว และได้กราบทูลว่าข้าพระองค์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์จะไปยังสมาคมยักษ์คือไม่มีโอกาสสนทนาธรรมกันเนี่ย ยักษ์ทั้งสองจะทำอะไรอ่ะลองสันนิษฐานดูสิ กล่าวสรรเสริญพุทธคุณ องค์ใดพระสัมพุทธอะไรอย่างเงี้ย อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทธอะไรอย่างเงี้ย แต่กล่าวสรรเสริญนะไม่ใช่สวด กล่าวว่าโอ้ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์อะไรก็ว่าไปอย่างนั้น แล้วก็ กราบอำลา ไปยังสมาคมยักษ์ เพราะที่นั่นเขาก็มีเวลาประชุมกันเนี่ยไม่หนีการประชุม ไม่ต้องเช็คชื่ออะไรถึงไปถึงก็ประชุมกันเลยเนี่ย คือเป็นที่รู้กัน เอาละก็ยักษ์เห็นยักษ์เหล่านั้นเข้ามาสู่ที่ประชุมก็กล่าวเชิญให้มานั่งใกล้ๆ เพราะเขา อะไรล่ะมีอานุภาพมากกว่าตน ยักษ์เหล่านั้นก็บอกกับ เราเอาบอกกับอาฬวกยักษ์คือยักษ์ทั้งสองเนี่ย บอกเอออาฬวกะ คือยักษ์ทั้งสองนี่ถ้าเป็นพุทธบริษัทนะ เริ่มใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอก อาฬวกะ โอ้ยูนี่โชคดีจังเลยเนี่ยมันเป็นลาภของยูแล้วนะ ตอนนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งในที่อยู่ของท่านวิมานของท่านนั่นแหละ ขอให้ท่านกลับไปต้อนรับ แล้วอย่าลืมมาเข้าไปนั่งใกล้ๆพระผู้มีพระภาคเจ้านะ กล่าวสรรเสริญพระองค์แล้วกราบทูลขอให้พระองค์ท่านแสดงธรรม นี่แนะนำอย่างดีเลยในฐานะเป็นพุทธบริษัทและเลยทำหน้าที่กัลยาณมิตร ทีนี้มาพูดกับอาฬวกยักษ์ซึ่งไม่ใช่พุทธบริษัทเป็นคนไม่มีศรัทธา จะพูดเรื่องศรัทธาเนี่ยยากที่จะเข้าใจ ศรัทธาเนี่ยมีอยู่ทุกคนนั่นแหละ ในใจบางคนอยู่ลึกอยู่ตื้น บางคนเอามาใช้บางคนไม่เอามาใช้ อาฬวกยักษ์ ไม่เอามาใช้เพราะฉะนั้นมีจึงเหมือนไม่มีศรัทธา ก็ไม่เข้าใจ คือกระเด็นกระดอนออกจากใจหมด ไม่เข้าใจ อาฬวกยักษ์ก็ ฟังเพราะไม่กล้าเถียงเขามีฤทธิ์มากกว่า ฟังสองท่านกล่าวสรรเสริญคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า สรรเสริญ ปรากฏว่าแทนที่จะ alert กับโกรธอย่างสุดขีด ประทุความโกรธประทุประดุจเกลือที่เขาสาดเข้าไปในกองไฟ แตกกันเปี้ยเปี้ยเปี้ยกันเลย โอ้โหความโกรธ นี่มีกรรมมาก ก็กล่าวว่า ใคร ใครคือพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่รู้จัก แล้วเข้าไปอยู่ที่อยู่ของเราได้ยังไงเนี่ย พูดอย่างนี้ ดู มันน่านะ นี่ ยักษ์เหล่านั้นยังกล่าวแนะนำว่า เอ๊ะ นี่ยูนะไม่รู้จักท้าวสันตดุสิตเลย ที่เสด็จลงมาก่อนเสด็จลงมาน่ะ ตามดูตามมาตาเรือเทวดาเข้าไปชุมนุมกันอาราธนามาทางพิจารณาปัญจมหาวิโลกนะแล้วก็เสด็จมายังชมพูทวีปเนี่ย ถือกำเนิดในพระครรภ์พุทธมารดามาเกิดบุพนิมิตสามสิบสองประการน่ะ ไม่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ นี่ แล้วก็ในวันที่พระองค์ ยังธรรมจักรคือแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ก็เกิดอัศจรรย์อ่ะท่านไม่เห็นเลยเหรอ เห็นบ้างเปล่า ถาม อาฬวกยักษ์ ตอบว่า ไม่รู้ไม่เห็น ไม่เห็นไม่รู้ เพราะความโกรธมาบดบัง เป็นยักษ์ปากแข็งเนี่ย ยักษ์ปากแข็ง ยักษ์ทั้งสองก็กล่าวว่าอาฬวกะ ท่านจะเห็นหรือไม่เห็นก็ช่างเถิด ท่านอย่าไปทำอะไรพระบรมศาสดานะ ถึงแม้ท่านจะทำอะไรท่านก็ทำไม่ได้ ลองดูก็ได้เออ อาฬวกะ ตัวท่านน่ะเหมือนกับ ถ้าเปรียบกับพระบรมศาสดาของเรานะ ท่านเหมือนลูกโคเพิ่งคลอด พอคลอดมาหล่นตุบแล้วเพิ่งยืน และมาเทียบกับโค ที่ทรงพลังตัวใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ มันเทียบกันไม่ได้ หรือเปรียบเหมือนลูกช้างตัวเล็ก จะยืนต่อหน้าช้างใหญ่ที่ตกมัน ตัวท่าน เพราะนั้นอยากจะไปทำอะไรก็ทำทำเถอะ บอกไปงั้นเลยนะ อาฬวกยักษ์ก็โกรธจัด ยกเท้าขึ้นมากระทืบ ที่พื้น กระทืบเท้าซ้าย กล่าวว่า วันนี้เดี๋ยว พวกท่านก็จะได้เห็นกันหรอกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าของท่านหรือว่าเราเนี่ยใครจะแน่กว่ากัน ใครจะมีอานุภาพมากกว่ากัน นี่ให้มันได้อย่างนี้สิ สมแล้วจะไปเกิดเป็นยักษ์เนี่ย แล้วก็ยกเท้า เหยียบลงไปบนยอดเขา ที่มีโลหะเงิน ทำให้ยอดเขากระจายออกดุจถูกตีด้วยค้อนเหล็ก เท้าไหน
เท้าขวา
ถูกต้องจ้ะ เท้าขวา ยกเท้าขวา ยักษ์นั้นขึ้นไปยืนบนยอดเขาประกาศก้องไปทั่วชมพูทวีปว่าเราคืออาฬวกยักษ์ ประกาศนามเลย แต่จากนั้นก็บรรดาลมพายุหมุนให้เกิดขึ้นโดยคิดว่าจะให้พระผู้มีพระภาคเจ้าตกใจกลัวแล้วก็หนีไป คือไม่ได้รู้จักจริงๆเลยเนี่ย ลมนั้นก็ได้ถอนต้นหญ้ากอไม้ต้นไม้ใหญ่กระทั่งภูเขาย่อมๆให้ลอยขึ้นหมุนกระทบกันแตกกระจัดกระจาย แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงนั่งอยู่ในวิมานของยักษ์ แต่ก็ทรงมีพระ กายเป็นมนุษย์ดังนั้นวัตถุหยาบจึงอาจทะลุผ่านวิมานได้อาจจะ แต่พระองค์ทรงอธิษฐานว่า ขออันตรายจงอย่ามีแก่ใครๆเลย ลมเหล่านั้นเมื่อมาถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเรานึกถึงพายุเฮอริเคนไหลมา พัดมาหมุนมาเรื่อยเลย พายุเฮอริเคนตรงกลางมันจะนิ่งๆนะ ข้างในมันตรงแกนมันหยุดนิ่งแต่ข้างนอกเคลื่อนไหวจะหมุน พอมาถึงพระองค์ก็ หมดกำลัง เป็นลมที่พัดทำให้สบาย ชายจีวรไม่กระพือเลยแม้แต่นิดเดียว อย่างนี้โอ้โหถ้าใครเป็นอาฬวกยักษ์ก็ ยิ่งโกรธหนักเข้าไป โมโหเนี่ย ก็เลยบันดาลให้ฝนตกอย่างหนัก โดยกะว่าจะให้น้ำท่วมพระผู้มีพระภาคเจ้า จมน้ำตายเลยพูดง่ายๆจะให้จมน้ำตาย ก็เกิดกระแสน้ำไหลบ่าพัดพากิ่งไม้ต้นไม้ไหลทะลักมา แต่ก็ไม่อาจทำให้ จีวรของพระองค์เปียกได้แม้แต่ น้ำที่กระเซ็นหยาดหนึ่ง คือจีวรก็ยังแห้งเหมือนเดิม มาไม่ถึงก็เฉยๆก็โกรธหนักไปอีกทำอะไรไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็บันดาลให้เกิด ฝนก้อนหินใหญ่ ใช้ของแข็งแหละ ตอนแรกใช้ของนุ่มๆก่อน จากลมมาน้ำ จากน้ำมาก้อนหินแล้วเป็นฝน จำนวนมากมายขนาดเท่าภูเขา แถมไฟลุกโพลงเลย แต่ปรากฏว่าพอใกล้พระองค์นั้นน่ะกลายไปเป็นดอกไม้ทิพย์ พอถึงก็กลายเป็นดอกไม้ มาบูชาพระบาท ตกอยู่เรี่ยราดใกล้ๆ พระองค์ก็ทำเฉยๆถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ทำเฉยๆ นิ่งๆก็ยิ่งหงุดหงิดหนักเข้าไปอีก ก็บันดาลให้ฝนเครื่องประหารตกลงมา มีทั้งศาสตราวุธที่มีคมข้างเดียวมั่งมีคมสองข้าง เช่นหอกดาบลูกธนูอะไรสารพัดต่างๆของมีคมนั้นทั้งของทื่อของคมของแหลม ลงมาหมดเลย แต่ว่าพอศาสตราเครื่องประหารแล้วนั้นมาถึงพระบรมศาสดา ก็กลายเป็นดอกไม้ เป็นของนุ่มของหอมอีก ตกมาบูชาใกล้พระบาท อย่างนี้ก็ยิ่งโกรธหนักเข้าไปสิ โกรธหนักแต่ยังไม่ยอมแพ้ ก็บันดาลฝนถ่านเพลิงพุ่งลงมาเลย จากฟากฟ้าตกลงมาอีก จะอะไรก็แล้วแต่จะร้อนแรงหนักแค่ไหนจะคมแค่ไหนก็แล้วแต่ พอใกล้จะมาถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า กลายไปเป็นดอกไม้ทิพย์ ตกลงมาบูชาใกล้พระบาท ยอมสยบหมด ยังไม่ยอมแพ้ ก็บันดาลฝนเถ้าถ่านที่ร้อนแดง เป็นแสงไฟตกลงมาคิดจะทับถม แต่ว่าพอ ใกล้จะถึงพระบรมศาสดากลายเป็นผงจันแดงหอม ตกใกล้พระบาท ทุกอย่างตกใกล้พระบาทหมด อาฬวกยักษ์ยังไม่หมดอารมณ์ ก็ เอาฝนทรายร้อนลุกเป็นไฟตกลงมาอีกบันดาลฝนทรายร้อน ดอกไม้บูชาพระบาทหมด พอเข้ามาใกล้เนี่ย เป็นดอกไม้ทิพย์ซึ่งมีความหอมมาก แล้วตกลงมาจะมีเสียงคล้ายๆดนตรีดัง เพราะ ทั้งหอมทั้งเพราะ นี่ตกลงมาใกล้ๆยังไม่ยอม บันดาลฝนโคลนร้อนคือนึกอะไรได้กับ ที่เกี่ยวกับธรรมชาติเอามาหมดแต่ให้มันร้อนๆฝนโคลนร้อนนี่ก็เกิดเป็นควันลุกเป็นไฟตกลงมาอีก ก็กลายเป็นของหอมตกลงมา บูชา ใกล้พระบาทของพระองค์อีกแหละ ฝนโคลนร้อน ก็ อันสุดท้ายแล้วหมดแม็กแล้ว บันดาลเกิดความมืดมิด เพื่อให้พระองค์กลัวว่ากลัว จะให้กลัวก็บันดาล ความมืด ปรากฏเป็นความมืดที่น่ารักเหมือนเรานั่งมืดๆอย่างนั้นแหละ นิ่งมืดๆความมืดที่อาฬวกยักษ์บันดาลเนี่ย เอาความมืดตั้งแต่แรมห้าค่ำมารวมกับเวลาเที่ยงคืนกับความมืดในกลางป่าทึบ บวกกับความมืดตอนเมฆหนาแน่น แต่ว่าพอมาถึงลง ความมืดนั้นก็สลาย กลับสว่างแจ้งเหมือนดวงอาทิตย์ โอ้ ยังไม่ยอมแพ้ ทีนี้ก็เนรมิตกองทัพปีศาจ เอามาให้พระองค์กลัว แต่ปรากฏว่า ไม่สามารถเข้าใกล้พระบรมศาสดาได้ อุปมาเหมือนแมลงวัน ไม่สามารถเข้าไปใกล้แท่งโลหะที่ร้อนแรงฉะนั้น นี่พระอรรถกถาจารย์ท่านอุปมาไว้ อาฬวกยักษ์เมื่อไม่อาจทำพระผู้มีพระภาคเจ้าให้หวั่นไหว โดยการแสดงสิ่งที่น่ากลัวมากมายจนถึงครึ่งคืน จึงคิดว่า เรายังมีหมัดเด็ดอีกอันหนึ่ง ปล่อยทุสาวุธ เป็นอาวุธที่ใครๆไม่อาจจะต้านทานได้ คือจะมีลักษณะเหมือนผืนผ้านะ แต่มีอานุภาพร้ายแรงประดุจ วชิราวุธ อาวุธสายฟ้าของพระอินทร์ หรือกถาวุธของท้าวเวสสวรรณ หรือ ดวงตาของพญายมเขาอุปมาให้ฟัง แต่ว่าเป็นผืนผ้า ถ้าหากว่า ปล่อยทุสาวุธไปในอากาศ ฝนจะไม่ตกเลยตลอดสิบสองปี ไปตกกับปีที่สิบสาม หมายความว่า ถ้าคลอดลูกมาแล้วเนี่ยสิบสามขวบจึงเห็นฝน นี่ ก็เรียกว่าต้องเจาะน้ำบาดาลกินกัน น้ำฝนได้หมดสิทธิ์ นี่นะจ๊ะ ถ้าปล่อยไปบนพื้นดินต้นไม้และกอหญ้าจะแห้งตาย ไม่งอกอีกสิบสองปีเหมือนฝนเหลืองเลย ฝนเหลือง ถ้าปล่อยไปที่ภูเขาใหญ่ๆภูเขานั้นก็จะกระจัดกระจายแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย นี่ก็เรียกทุสาวุธ เรื่องราวก็จบด้วยประการฉะนี้จ้า